สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวมังกรลัคนามังกรแล้วก็ราศีมังกรนะคะ ยินดีต้อนรับทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาอ่านดวงกันนะคะ ประจำวันที่ 16-31 เมษายน 2566 ค่ะ ก่อนหน้านี้เราได้ลงคลิปประจำวันที่ 1-15 พฤษภาคม ถือว่าเป็นการอ่านล่วงหน้ากันแล้วกันนะคะ เพราะปกติเนี่ยทำคลิปประจำเดือนก็เลยค่อนข้างที่จะสับสนนิดนึงค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาอ่านดวงนะคะ 16 ถึง 30 เมษายนค่ะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ในช่วง 2 สัปดาห์นี้ เราจะมาเริ่มต้น <laughs> ทำให้ใหม่นะคะ ในช่วง 2 สัปดาห์นี้ ถือว่า1 ถึง 15 นั้นเป็นการทำนายล่วงหน้าไปเนอะ แต่ว่า 16 ถึง 30 เมษายนเนี่ยเรายังไม่รู้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เราก็มาทำตรงนี้กันต่อ ไปดูกันนะคะว่า 2 สัปดาห์นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเพื่อนๆชาวมังกรบ้าง ได้ไพ่7ดาบ 7 กับ 8 ดาบมาติดกันเลย Seven of Pentacles แล้วก็ Four of Swords เอ้ย Four of Wands นะคะ Four of Wands 5 ไม้เท้า King of Pentacles 1 ไม้เท้าค่ะ 6 เหรียญ 3 ไม้เท้านะคะ แล้วก็จะเป็น King ไม่ใช่นะคะ Knight of Pentacles ใต้สำรับของเราก็จะได้ไพ่ Hangman ใน 2 สัปดาห์นี้นะ คือต้องบอกว่า 16 ถึง 30 เนาะ ขออ่านพลังงานใต้สำรับก่อนกันแล้วกันนะ Hangman เนี่ย เหมือนกับว่าขึ้นมากับ7ดาบเลย ใครที่เคยทำไม่ดีกับคุณอะใครที่เคยเอาคุณไปนินทาว่าร้ายลับหลัง ใครที่เคยใส่ร้ายป้ายสีคุณใครที่ทำลับหลังคุณทำอะไรไม่ดีกับคุณเนี่ย คือต้องบอกเลยว่าความลับนี้จะถูกเปิดเผยนะคะ คุณจะจับได้ว่าใครบางคนเนี่ยคิดร้ายกับคุณ มันจะปรากฏขึ้นมาเนาะ มันเหมือนมีสัญญาณอะไรบางอย่างเนี่ยทำให้คุณเนี่ยได้รู้นะคะว่าใครคิดไม่ดีกับคุณ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะเพื่อนๆชาวมังกร หรืออีกกรณีหนึ่งนะ <laughs> พลังงานสลับได้นะคะ7ดาบขึ้นมาเป็นพลังงานของคุณแล้วนี่คือไพ่แฮงแมนใช่ไหม ถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณทำอะไรที่ไม่ดีไว้ คุณเคยไปใส่ร้ายป้ายสี คุณทำอะไรที่มันนอกลู่นอกทาง อันนี้เรื่องของความรัก คุณไปนอกใจ คุณไปอะไรประมาณนี้ค่ะ คนรักของคุณนั้นน่ะก็จะจับได้เหมือนกันนะ ความลับที่คุณปกปิดเอาไว้ สิ่งไม่ดีที่คุณปกปิดเอาไว้เนี่ย มันก็สามารถที่จะเปิดเผยขึ้นได้เช่นกัน อันนี้กรณีที่สลับกันได้นะคะ เอาเป็นว่าคุณอาจจะ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเปิดเผยให้คุณได้รู้กับคนที่ทำไม่ดีกับคุณหรือเรื่องราวที่คุณเคยทำไม่ดีมาเนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์ที่จะเปิดเผยได้เช่นกันจะโดนจับได้เช่นกันนะคะส่วนในเรื่องของคดี สมมติว่าใครที่ทำเรื่องอะไรมาเนี่ยในเรื่องของคดีความในเรื่องของคดีความ สมมติว่าคุณไปทำความผิดมาแล้วหลบหลีกมา หนีคดีความมาอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะว่า คุณจะโดน <laughs> คุณจะโดน เขาเรียกว่าสอบสวนไต่สวนได้อะไรได้แต่ถ้าสมมติว่าพลังงานที่สลับกันถ้าใครเคยทำเรื่องไม่ดีคดีความอะไรกับคุณไว้สมมติว่าเขาโกงคุณก่อนหน้านี้เขาโกงคุณโกงนู่นโกงนี่คุณนะคะคุณจะได้รับคำตัดสินที่เป็นธรรมแล้วก็เขาคนนั้นก็ต้องยอมจำนนที่จะชดใช้ในเรื่องของหนี้สินในรถชดใช้ในเรื่องของการเงินการทองให้กับคุณนะคะส่วนถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันเหมือนกับว่า ถ้ามีใครนะคะที่จะเข้ามาตีท้ายครัวคุณเข้ามาแบบ เข้ามาโฉบความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเข้ามาเป็นบุคคลที่3นะคะในความสัมพันธ์เนี่ยก็ต้องบอกว่ายังไม่ถึงหรอกค่ะคุณจะจับได้ก่อนมันจะเปิดเผยขึ้นมาก่อนคุณจะได้รู้อะไรบางอย่างที่มันแบบเหมือนปิดบังซ่อนเร้นกันมานานแบบนี้ค่ะคุณจะได้รู้แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะ สี่ไม้เท้ายังอยู่ขาเตียงของคุณยังแน่นนะคะต่อให้มีปัญหาอะไรเนี่ยคุณก็จะเคลียร์กันได้คุยกันได้แล้วก็จะได้กลับมารักกันเหมือนเดิม หรือแม้กระทั่งอาจจะมีบุคคลเข้ามาเป็นบุคคลที่3ทางด้านคนรักของคุณก็แล้วแต่นะคะคุณอาจจะจับได้ว่าเอ้ยเนี่ยทำไมถึงแอบคุยกันนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายแล้วคุณกับคนรักของคุณเนี่ยก็จะมาเขาเรียกว่าปรับความเข้าใจกันได้ยังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะยังไม่ได้แยกย้ายจากกันไปไหนส่วนในเรื่องของการเงินการทอง7เหรียญนี้บอกไว้เลยว่าใครที่คิดไม่ซื่อกับคุณใครที่ โกงไปหรืออะไรไปประมาณนี้เรื่องของการเงินการทองเนี่ยคุณก็จะได้รับนะคะคำพิพากษาที่บอกว่า เขาจะต้องชดใช้ให้กับคุณหรือถ้าเป็นกรณีสลับกันถ้าคุณ ไปแบบมีคดีความอะไรตรงนี้มันก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่า ก็หนีไม่พ้นคุณก็อาจจะต้องหาเงินมาชดใช้ได้เช่นกันนะคะอันนี้มันเป็นพลังงานที่ สลับกันได้นะคะช่วง2สัปดาห์นี้นะคะ5ไม้เท้าเนี่ยขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีเรื่องชุลมุนวุ่นวายเกี่ยวกับในเรื่องของหน้าที่การงานบริวารลูกน้องขึ้นได้เพราะฉะนั้นคุณเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณอาจจะต้องเข้าไปนะคะ จัดการนะคะจัดการวางแผนจัดการวางระบบระเบียบให้กับลูกน้องให้กับบริวาร มันจะมีเรื่องชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็เป็นอะไรที่ควบคุมได้นั้นในช่วง2สัปดาห์นี้แค่นั้นเองค่ะ ไพ่ King of Pentacles นะคะออกมาบอกว่าเพื่อนๆชาวมังกรในช่วง2สัปดาห์นี้ไม่ว่าคุณจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่นะคะเชื่อว่าคุณจะไม่ติดขัดในเรื่องของการเงินการทองคุณจะมีเงินมีทองนะคะจัดการปัญหาจัดการอุปสรรคอะไรของคุณได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยออกมาบอกว่า ในเรื่องของคดีความหรือในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเรื่องของ ที่จะต้องไกล่เกลี่ยเจรจากันเนี่ย อาจจะมีนะคะ อาจจะมีการไกล่เกลี่ย อาจจะมีการเจรจา อาจจะมีการให้อภัยนะคะ ให้อภัยกันได้ แล้วก็คนที่เคยติดหนี้ติดสินคุณเนี่ย ไม่ว่าจะ ในเรื่องของการแอบยักยอกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาก็จะนำเงินนะคะมาชดใช้คุณ มันเหมือนกับว่ามันเป็นคำสั่งออกมาที่เขาเองก็ไม่สามารถที่จะทำสิ่งนั้นได้หรอก เพราะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เปิดเผย แล้วก็มันเป็นอะไรที่จับได้โดยที่ตัวของคุณเองเนี่ยก็มีหลักฐานดิ้นไม่หลุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้รับนะคะการชดใช้ในเรื่องของการเงินการทองในสิ่งที่คุณสูญเสียไป แต่พลังงานนี้ก็ต้องบอกว่าสามารถที่จะกลับกันได้เช่นกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าก่อนหน้านี้ คุณได้เงินมาในแบบที่ไม่ถูกไม่ควรสักเท่าไหร่ สิ่งนั้นก็จะเปิดเผยขึ้น แล้วคุณก็จำเป็นที่จะต้องนำเงินนั้นนะคะ ไปชดใช้ก็ได้เช่นกัน แต่ก็เชื่อว่า มันจะเป็นกรณีแรกที่เราได้พูดกันไปนะคะว่าคุณอาจจะโดน โกง คุณอาจจะโดนแบบยักยอกทางการเงินแบบนี้ค่ะ คุณก็น่าจะเป็นคนที่จะได้รับนะคะ ในเรื่องของการเงินการทองของคุณค่ะ ได้รับชดใช้ในเรื่องของหนี้สิน และไพ่สามไม้เท้านะคะ ออกมาบอกว่า ธุรกิจของคุณเจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองนะคะ คู่ค้าของคุณ แล้วก็หรือแม้แต่ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาอาจจะพออกพอใจในสินค้าของคุณด้วยนะ อันนี้ต้องมองในเรื่องของธุรกิจนะ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ได้รับชัยชนะ ลูกค้าพออกพอใจในสินค้าของคุณ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย อาจจะมีการบอกต่อนะคะว่า สินค้าของคุณเนี่ยมันยอดเยี่ยมมากเลยนะ ดีมากเลยนะคะ แล้วคุณก็จะได้เขาเรียกว่าได้ลูกค้าเพิ่มเหมือนปากต่อปากมาด้วย เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าการเงินการทองของเพื่อนๆชาวมังกรในช่วง2สัปดาห์นี้ อูฟูเฟื่องฟูนะคะ อูเฟื่องฟู สินค้าที่เก็บมาไว้ สินค้าที่มีอยู่เนี่ยก็จะกระจายออกไป ไม่มีสินค้าที่เขาเรียกว่าสต็อกเนาะ ขายสินค้าออกดีมากๆ เพราะว่าสินค้าของคุณนั้นรู้สึกว่าจะมีคุณภาพมากๆด้วยนะคะ เป็นที่กล่าวขาน เป็นที่แบบปากต่อปาก แล้วก็ในเรื่องของ Knight of Pentacles เนี่ย คือก็เป็นเหรียญอีกแล้วนะ ก็เป็นเหรียญอีกแล้ว ใครที่ทำงานเกี่ยวกับงานด้านงานเขียน เขียนนิยาย เขียน อะไรเดีย เขียนหนังสือ Pocket Book หรืออาจจะเป็นงานพวกวาดงานศิลปะอะไรก็แล้วแต่นะคะ เกี่ยวกับในด้านการเขียนน่ะ ในช่วง2สัปดาห์นี้คุณจะมีไอเดีย คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์ คุณจะคิดงานออก แล้วก็ผลงานของคุณนั้นนะคะ สามารถที่จะสร้างเงินสร้างทองได้เป็นอย่างดีเลย เพราะว่าช่วง2สัปดาห์นี้การเงินขึ้นมาเนี่ย 6เหรียญ คิงเหรียญ 7เหรียญ นับ เขาเรียกว่าเด็กเหรียญเนี่ย คือดีมาก โดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะ เพื่อนๆชาวมังกร อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องเด่นๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 2 สัปดาห์นี้นะคะ 16 ถึง 30 เมษายน ไปดูกันนะคะว่าไพ่ Oracle Card จะบอกอะไรคุณบ้าง ขอเปิดไพ่นางฟ้าให้กับเพื่อนๆชาวมังกรนะคะ อยากจะบอกอยากจะแนะนำหรือมีอะไรจะบอกเพื่อนๆชาวมังกรคะ Let's go ค่ะ คือหลังจาก 2 สัปดาห์นี้เป็นต้นไปเนี่ย มันเหมือนจะมีสัญญาณดีๆ กับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆให้กับคุณนะ ก็เดินหน้าต่อนะคะ เดินหน้าต่อ มันเหมือนกับไปเชื่อมกับ1ถึง15 พฤษภาคมว่า คุณจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนี้ได้อย่างราบเรียบ ไม่เชื่อคุณไปลองดูสินะคะ ปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจัดการได้เป็นอย่างดีเลยในเดือน1ถึง15 พฤษภา คุณสามารถไปต่อได้เลยกับชีวิตนะคะ ความสำเร็จของคุณจะเกิดขึ้น ไม่กี่เดือนข้างหน้านะคะ ใครที่ทำในเรื่องของธุรกิจ หรือรอคอยในเรื่องของการเงินการทองการชดใช้หนี้สิน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดความวุ่นวายขึ้นเนี่ย ไม่กี่เดือนละค่ะ ทุกอย่างจะเรียบร้อย ทุกอย่างจะเรียบร้อย ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เพื่อนๆชาวมังกร Be active อยากให้ชีวิตเป็นไปแบบไหนนะคะ ก็ต้องกำหนดนะคะ กำหนดให้มันเป็นไปในแบบนั้น โชคชะตานะคะ อยู่ในมือของเพื่อนๆชาวมังกร ตอนนี้ตัวของคุณเองต้องเป็นผู้กำหนดนะคะ เป็นผู้กำหนด เป็นคนที่จะต้อง วางแผนนะคะ กับ การขับเคลื่อนชีวิตของคุณด้วยตัวของคุณเองค่ะ ถ้าเราต้องการสิ่งใดแล้วเราไม่พูดออกไปเนี่ย ก็จะไม่มีใครรู้นะคะ ว่าเพื่อนๆชาวมังกรนั้นต้องการอะไรบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก หน้าที่การงาน หรืออาจจะเป็นลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็ต้องถามว่าเนี่ยเขาต้องการอะไรบ้าง สินค้าของคุณดีไหม มันอาจจะเป็นในเรื่องของการนำเสนอ หรือการที่เราต้องการจะรู้ว่า ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก คนรักของเราคิดยังไงกับเรา เราดีพอ เราสมมติว่าเราดีกับเขา พอเพียงหรือยัง เขาต้องการให้เราปรับตัวอะไรไหม ถ้าสมมติว่ามีปัญหาในเรื่องของความรัก เราอาจจะต้องเป็นฝ่ายถามเขา แล้วก็ต้องฟังความคิดเห็นจากเขาด้วย ส่วนในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ คุณก็ต้องถามว่า งานของคุณเนี่ย ผลงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างดีไหม คุณต้องรับฟังความคิดเห็นจากลูกค้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำไปปรับปรุงแก้ไข ก็เชื่อว่า ทั้งทุกๆเรื่องของเพื่อนๆชาวมังกรเนี่ย มันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี ไม่มีปัญหาแล้วก็อุปสรรคอะไร แต่ช่วง 2 สัปดาห์นี้ คุณอาจจะเจอเรื่องปวดหัวแล้วก็วุ่นวายหน่อยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้นะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ และก็ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ